พี่น้องชาวสุพรรณบุรีทุกท่านครับ กราบนมัสการกราบนมัสการขอโทษนะก็ ลืมไป ถามพี่น้องนิดหนึ่งครับว่า ถ้าท่านมีบ้านทรงไทย เป็นมรดกตกทอดมาหลายร้อยหลายพันปี และเป็นเจ้าบ้านเกิดที่นี่โตที่นี่เรียนที่นี่และอยู่ที่นี่มีลูกมีหลานอยู่ที่นี่ แล้ววันดีคืนดีแขกมาเยี่ยมบ้านนะแขกมาเยี่ยมบ้านในนี้ไม่ได้หมายถึงแขกอิสลามนะฮะ แขกมาเยี่ยมบ้านท่าน แล้วบอกว่าท่าน บ้านของท่านไม่เหมาะสมกับผมเลยผมขอรื้อห้องนอนใหม่ได้ไหม ผมจะมาขออยู่ด้วยแต่รื้อห้องนอนเพื่อให้เข้ากับบ้านผมสมัยที่ผมอยู่ ในยุโรปอเมริกา รื้อห้องนอนใหม่ตกแต่งให้เหมือนกับสมัยผมที่อยู่ในซาอุดีอาระเบียท่านจะยอมไหม รื้อห้องนอนไม่พอ รื้อครัวนะครับครัวท่านเนี่ยผมว่ามันไม่เหมาะ ครัวท่านมีน้ำมันหมูอยู่ด้วยผมไม่กินน้ำมันหมูรื้อหมดห้องครัวตกแต่งใหม่ แบบนี้ใช้ไม่ได้ ผมเป็นแขกผมมาอยู่เนี่ยนะมันไม่เหมาะสมแก่ผม ผมขออนุญาตดัดแปลงห้องครัวใหม่เพราะผมไม่กินหมู ท่านคิดว่าท่านเป็นเจ้าบ้านท่านยอมไหม นี่คือสิ่งที่ท่านต้องมีคำตอบ ผมเองเนี่ยไม่รู้ว่าบ้านเมืองของเรามันเกิดอะไรขึ้น หรือมันยุคที่อ่อนแอ การศึกษาเรื่องความมั่นคงอ่อนแอคือพอดีผมเป็นทหารนะฮะจบเสอเมริกามาแล้วก็มองดูหรือเป็นเพราะว่าเราอ่อนแอเรื่องการศึกษาในอดีตเรื่องความมั่นคงนักการเมืองเองก็ไม่มีความรู้เรื่องความมั่นคงนักปกครองประเทศก็ไม่รู้เรื่องความมั่นคง นะตรงนี้หรือเปล่า เรียนหลักสูตรกันเยอะแยะหลักสูตรเสหลักสูตรนู่นหลักสูตรมากมายแต่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเพี้ยนถึงขนาด มีประธานสภาเป็นอิสลาม เพี้ยนถึงขนาดมีรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเป็นคริสเตียนก็มีเป็นอิสลามก็มี มันเป็นมาแล้วที่พูดนี่เป็น10 ปีนะ ไม่ทราบว่ายุทธศาสตร์ชาติอยู่ตรงไหนหรือว่าเพิ่งจะร่างกันหรือเพิ่งจะคิดกันแล้วคิดมาแล้วเนี่ยนะยุทธศาสตร์ชาติคิดอะไรอยู่ กำหนดอะไรไว้บ้าง ผมเคยอยู่อเมริกาปีหนึ่งเนี่ยนะผมถามเพื่อนทหารอเมริกันบอกเฮ้ยอเมริกา เพื่อนทหารอเมริกันบอกเฮ้ยเป็นไปได้ไหม you เนี่ยประเทศ you เป็นประเทศประชาธิปไตยเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่ประธานาธิบดีเป็นมุสลิมบอก no impossible แล้วเป็นไปได้ไหมที่มุสลิม หรือชาวพุทธขอเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการอเมริกาบอก impossible แล้วเป็นไปได้ไหมผบ.กองกำลังจะไปรบในซาอุดีในอิหร่านในอิรักเนี่ยแต่งตั้งมุสลิมเป็นผบ.กองกำลังเป็นไปไม่ได้ ผมก็งง อเมริกาเนี่ยเป็นประเทศประชาธิปไตยนะครับ มันยังไม่กล้าให้ผบ.กองกำลัง หรือผบ.เหล่าทัพเป็นมุสลิมเลย รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการก็เป็นไปไม่ได้ ประธานาธิบดีก็เป็นไปไม่ได้ ประธานสภาก็เป็นไปไม่ได้ แต่เมืองไทยเป็นหมดแล้ว แม้แต่ปลัดกระทรวงมหาดไทยก็เป็นอิสลาม พี่หม่อมบอกแตกหักผมก็แตกหัก เพราะพี่หม่อมเป็นถึงหม่อมหลวง แต่ผมเป็นทหารรับใช้พระราชา นะฮะ มันต้องแตกหักแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องเกรงใจ ใครจะเอากับผมบ้าง ผมจะเอา รู้อยู่เต็มอก หลักรัฐศาสตร์กล่าวไว้ว่าการเมืองการปกครองไม่ควรเอาเรื่องศาสนามาแทรกแซง ผมจำได้สมัยเป็นเด็ก การเมืองการปกครองไม่ให้เอาศาสนามาแทรกแซง รวมทั้งห้ามพระสงฆ์เกี่ยวข้องการเมือง ใช่ไหม แต่ถามว่าห้ามพระสงฆ์เกี่ยวข้องการเมืองมันถูกหรือเปล่า การเมืองเป็นเรื่องของทุกคน คุณออกกฎหมายกดหัวพระสงฆ์ ออกพรบสงฆ์กดพระสงฆ์ แต่คุณห้ามพระสงฆ์ออกกฎหมาย มันบ้าหรือเปล่า คุณห้ามพระสงฆ์เกี่ยวข้องการเมือง แต่คุณไม่ห้ามคนต่างศาสนาเกี่ยวข้องการเมือง ออกกฎหมายมาควบคุม มาแทรกแซงการเมือง นี่คือปัญหา ในขณะที่คุณห้ามพระสงฆ์เกี่ยวข้องการเมืองนะ แต่คุณออกกฎหมายให้คนต่างศาสนามีอิทธิพลทางการเมือง เหนือชาวพุทธ มันบ้าเปล่า นี่คือปัญหา คุณให้นักการศาสนาที่เป็นกรรมการกลางอิสลามจังหวัด ระบุว่าไม่ใช่นักศาสนามีสิทธิทางการเมืองได้ อันนี้มันขัดแย้งกันไหม แล้วคุณมาแทรกแซงอะไร